ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ ได้เวลา นำพาพี่นำพาน้องเลาะบ้านส่องเมือง คลิปนี้ขออนุญาตหยิบยกนำเอาเรื่องราว พร้อมด้วยบรรยากาศ ของชุมชนหมู่บ้าน ที่เพิ่นกำลังพัฒนาขึ้นเป็นชุมชนตลาด เป็นชุมชนเศรษฐกิจใหม่ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ ที่มีความสำคัญในเขต พื้นที่ต่างๆนำมาเว้ามาเล่า สู่พี่น้องท่านผู้ชมครับ บ้านสวายจีก ก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งครับที่อยากหยิบยก เอาความเป็นมาของหมู่บ้านเพิ่น มาเล่าสู่พี่น้องท่านผู้ชมให้ได้ รับรู้รับทราบนำกันครับ บ้านสวายจีกนี่แต่ก่อน มีสื่ออยู่สองสื่อนำกันครับคือสื่อโคกบ้าน กับบ้านสวายจีก เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของตัวจังหวัด กะไปตามเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองหก บุรีรัมย์สุรินทร์ครับ ระยะทาง ของหมู่บ้านมาหาตัวจังหวัดนี่กะ ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลเมตรเศษๆนี่แหละครับ จากประวัติความเป็นมา เพิ่นว่าบ้านสวายจีก กะ เป็นหมู่บ้านตามชนบทชานเมืองขนาดใหญ่ มีความเก่าแก่ เป็นตำบลที่มีอาณาเขตบริเวณที่ ครอบคลุมหลายหมู่บ้านครับเรียกว่าเป็นตำบลใหญ่ ต่อมาเพิ่นก็ได้มีการแยกการปกครอง ออกไปจัดตั้งเป็นตำบลใหม่อีก ก็คือตำบลสองชั้น ซึ่งในปัจจุบันนี้อยู่ในเขตของ ท้องที่อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และก็ส่วนหนึ่งก็แยกไปตั้งเป็น ตำบลเสม็ด ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอเมือง จากคำบอกเล่าของนายวิมลอาญาเมือง ซึ่งเพิ่นเป็น ผู้ใหญ่บ้านตำบลสวายจีก หมู่ที่สองนะครับ เพิ่นว่าบ้านสวายจีกนี่ ก็ตั้งหมู่บ้านขึ้นมาเมื่อ ช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เพิ่นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งได้อพยพมาจากทาง ฝั่งด้านทิศตะวันออก เป็นกลุ่มบุคคลที่ มีอำนาจในยุคก่อนสมัยก่อน ได้มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ แถวบริเวณบ้านสองชั้น ในเขตทางอำเภอกระสังพุนละครับ เพิ่นก็ได้พากันขุดคูรอบหมู่บ้านนะครับหลังจากที่ได้มาตั้งหมู่บ้านสร้างหมู่บ้านแล้ว เพื่อเป็นการปกป้องหรือว่าป้องกันข้าศึกโจรผู้ร้ายอ้ายขโมย เนื่องจากในสมัยนั้นยุคนั้น โจรผู้ร้ายก็ชุกชุม ต่อมาเมื่อมีคนอพยพเข้ามาอยู่อาศัยรวมในหมู่บ้านมากขึ้น กลุ่มคนดังกล่าวนี่ครับเพิ่นก็เลยได้อพยพต่อนะครับออกมาจากบ้านสองชั้น เพื่อที่สิหาแหล่ง ที่ทำอยู่ทำกินใหม่ด้วยว่า ชุมชนใหญ่ขึ้นเดี๋ยวแออัดขึ้น ก็ต้องขวนขวยเสาะแสวงหา หม่องอยู่ที่เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีพนั่นแหละครับ เพิ่นก็ได้มาพบพ้อแหล่งที่มีทำเลที่เหมาะสมที่สิ ตั้งบ้าน สร้างเมืองหรือว่าสร้างที่อยู่อาศัยขึ้นใหม่ ซึ่งตรงบริเวณนี้เป็นบริเวณเนินสูงน้ำท่วมบ่ถึง แล้วก็มีที่ราบลุ่มที่กว้างขวางเหมาะแก่กัน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกพืช มีลำห้วยน้ำที่ลึกไหลผ่าน เรียกว่าเป็นแหล่งที่ปูปลาอาหารนี่อุดมสมบูรณ์แหละครับ แล้วก็ยังมีแหล่งน้ำไว้ บริโภคอุปโภค มีอยู่นำกันสองแห่งระหว่างหมู่บ้านคือหนองสวายตามภาษาท้องถิ่นภาษาเขมรนะครับของพี่น้องชาวสวายจีกนี่คำว่า สวายก็หมายถึงบักม่วง แล้วก็อีกหนองหนึ่งคือหนองเจก คำว่าเจกก็หมายถึงกล้วย เพิ่นก็ได้พากันตั้งบ้านสร้างเฮือนอยู่ช่วงกลางระหว่างหนองทั้งสองหนองนี่ครับ ต่อมากะได้มีผู้คนเอิ้นบ้านแห่งนี้ว่า โคกบ้าน แต่เดิมหนองสองแห่งนี้มีบริเวณกว้างและก็ลึกครับมีน้ำตลอดปี ชาวบ้านได้อาศัยอุปโภคบริโภค นะครับ ใส่อาบใส่กิน นะครับ ในน้ำของ หนองทั้งสองหม่องนี้ นอกจากนี้ดินในแถวบริเวณนี้เมื่อขุดน้ำบ่อนะครับ เพื่อมาใส่อุปโภคบริโภค น้ำเพิ่นว่ามีรสชาติที่แซ่บหวานว่าซั่น ดื่มแล้วมีแห้งกินแล้วมีแห้งคือยาชูกำลัง หลายๆหม่องหลายๆบ่อนครับในยุคที่ ชาวอีสานเฮา ขุดน้ำบ่อเพื่อใส่น้ำมาดื่มมากินนี่ครับ หลายหม่องหลายบ่อนมีความแซ่บความนัวอีหลีครับเพิ่น คนอีสานยุคนั้นสมัยนั้นสิมีหลายๆหมู่บ้านครับเพิ่นเอิ้นน้ำสร้างแซ่บ อยู่หม่องนี้ก็คือสิ เป็นลักษณะเดียวกัน ด้วยเหตุเหล่านี้แหละครับเพิ่นก็จังได้เป็นที่มาของชื่อบ้านนามเมือง นะครับที่ว่า สวายจีกก็น่าสิเป็นการนำเอา ชื่อของหนองทั้งสองแห่งนี่ครับมาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านขั้นแปลนะครับมาเป็นภาษาอีสานเฮาสวายจีกก็คือสิแม่นแปลว่า บ้านบักม่วงกล้วยก็คือสิบ่ผิดเนาะครับ บ้านสวายจีกปัจจุบันเนี่ยก็เป็นตำบลครับมีพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมด ห้าสิบแปด จุดสองสาม ตารางกิโลเมตรหรือว่า ราว สามหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบห้า ไร่ ด้านทิศเหนือกะ ติดกับเขตพื้นที่ ตำบลอีสาน และกะ ส่วน องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยราช ฝั่งด้านทิศใต้ ติดกับพื้นที่ตำบลหลักเขต ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับพื้นที่ ตำบลสองชั้น ฝั่งด้านทิศตะวันตก ติดกับพื้นที่ของตำบลสะแกซ้ำและกะตำบลสะเม็ด ครับมื้อนี้ได้ นำเอาบริบทชุมชน เรียกว่า เป็นหมู่บ้านเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองนะครับในเขตท้องที่ของ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนใหญ่และก็เป็นชุมชนเศรษฐกิจ ที่ได้รับการพัฒนาการแปรสภาพของชุมชนกลายมาเป็นชุมชนตลาด ก็เลยนำมาบันทึก นำมาเว้าสู่พี่สู่น้องเพื่อ ให้ได้ฮู้ได้เห็นบริบทสังคมนะครับบริบทบ้าน ความเป็นอยู่ของพี่ของน้องใน ยุคปัจจุบัน หลังจากนี้ไปบ้านเมืองสิมีการพัฒนาขึ้นส่ำใดเฮากะค่อยเบิ่งค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆและหลายปีครับ ก็คิดว่าอีกบ่โดนบ่นานแหละครับพี่น้องชาว สวายจีกเพิ่นก็สิได้ รับยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลอีกบ่นาน นำพี่นำน้องมาฮู้ความเป็นไปเป็นมาแล้วกะสิได้ อำลาพาจากล่ะครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ